สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกรกฎ ลัคนากรกฎ แล้วก็ราศีกรกฎค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะว่าเพื่อนๆชาวกรกฎสถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นไปดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ เพื่อนๆชาวกรกฎ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านแบบรวมๆนะคะ สามารถดูเป็นแนวทางแล้วก็ไกด์ไลน์ได้ค่ะ พลังงานของเพื่อนๆชาวกรกฎได้6ไม้เท้า 5ถ้วย Page of Swords นะคะ 5ไม้เท้า ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ไพ่ไม่ได้ออกมาใบเดียวนะคะ <laughs> เราต้องการ1ใบค่ะ King of Pentacles แล้วก็3ดาบ แต่จริงๆ เมื่อกี้นี้เชื่อไหมว่าแอบเหลือบดูนะ ว่าไพ่ที่ติดมา2ใบเนี่ยคือไพ่อะไร เราเห็น3ดาบ แต่สุดท้ายแล้ว 3ดาบก็ขึ้นมาจริงๆค่ะ ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ เพื่อนๆชาวกรกฎได้ไพ่6ไม้เท้าเป็นใบแรกเนี่ยบ่งบอกว่าชีวิตถามว่ามีความสุขไหม มีความสุขสิคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานมากๆนะคะ บางคนเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนได้โบนัส ได้ผลงานที่ยอดเยี่ยม เป็นดาวเด่น เป็นเดอะสตาร์ เป็นคนที่โดดเด่น ในผลงานในอาชีพการงานของคุณมากๆแต่ในเรื่องของความรักนะ ได้ไพ่5ถ้วยเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้โดดเด่น หรือว่ามันไม่ได้ ประสบความสำเร็จเหมือนในหน้าที่การงานเลยเนาะ 5ถ้วยเป็นสถานการณ์ของคนที่กำลังทำใจ ในเรื่องของความรัก คุณอาจจะสูญเสียความรัก อาจจะโดนเท หรือคือคนเราบางทีประสบความสำเร็จในเรื่องงาน แต่ความรักบางทีมันก็ ไม่โชคดีเนาะ ไม่ได้โชคดีในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำใจปล่อยวาง แล้วก็ต้องเลือก บางครั้งเราก็ต้องเลือกงานเราก่อน เลือกความมั่นคงในชีวิตของเราก่อน บางทีก็ไม่ได้อยากที่จะไปฝากชีวิตทั้งหมดไว้กับใครนะคะ เราก็ต้องยอมรับเนาะ มันเหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำใจในเรื่องของความรักนะคะ และไพ่ Page of Swords ออกมาบอกว่าเมื่อผิดหวังในเรื่องของความรักนั้น สิ่งที่คุณจะโฟกัสก็คือการเรียนรู้ การหาอะไรใหม่ๆ ไปหาทำอะไรเพิ่มเติม ในสิ่งที่ คุณรู้สึกว่า ทำอะไรก็ได้ไม่ให้ชีวิตมันว่าง ไปหาข้อมูล ไปหาความรู้ ไปหาไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องมาหมกมุ่นอยู่กับความรัก พยายามทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้นะ ห้ามไม้เท้า ห้ามมีเวลาว่าง เพราะถ้าว่างเนี่ย มันก็จะ อดคิดไม่ได้ คนเรามันอดคิดไม่ได้ละค่ะ เพราะฉะนั้นยุ่งดีแล้วนะ อะไรก็ได้ที่มันให้ชีวิตมันยุ่งวุ่นวายก็เข้าไว้ในช่วงนี้ แล้วก็โฟกัสไปที่ความมั่งคั่งความร่ำรวยชีวิตอิสระ คือพยายามที่จะคิดบวกให้กับชีวิตเยอะมากเลยเพื่อนๆชาวกรกฎในช่วงนี้ บางทีคุณอาจจะจินตนาการว่าถ้าเรามั่งคั่งถ้าเราร่ำรวยถ้าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวความรักดีๆก็มาเองน่าจะเป็นมุมมองที่ดีแต่ถ้า ว่างเมื่อไหร่ บางทีหลุดคิดถึงความรักเมื่อไหร่เนี่ยมันอยากจะกรีดร้องนะคะมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกว่า โดนความรักเนี่ยมาแบบทำร้ายหัวใจ คุณรู้สึกอึดอัดคุณเจ็บปวดคุณอยากจะกรีดร้องบางครั้งมีช่วงเวลานี้ไหมแน่นอนค่ะจากสิ่งที่สูญเสียไป จากรักที่สูญเสียไปจากรักที่พังทลาย บางทีคุณก็ ต้องมานั่งถามตัวเองว่า คุณผิดอะไร คุณเหมือนคุณดีพร้อมทุกอย่างดูดีทุกอย่างดีทุกอย่างทำไมความรักต้องไม่สำเร็จทำไมความรักต้องทำร้ายคุณด้วยทำไมไม่สมหวังในเรื่องของความรักด้วยถ้าอีกเรื่องนึง สมบูรณ์แบบนะคุณจะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเลยในความรู้สึกของคุณนะชีวิตของคุณนะคะ โอเคเนาะ ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นี้ก็มาดูต่อได้นะคะ แต่ถ้าใครรักกันดีอยู่เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเจอเรื่องนี้นะเรากำลังพูดถึงพลังงานของคนที่ กำลังเจอสถานการณ์ความรักที่เป็นแบบนี้อยู่ ส่วนคนที่รักกันดีอยู่แล้วนะคะ คุณก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณต่อไปดูแลความรักของกันและกันให้ดีค่ะอันนี้หมายถึงไพ่อาจจะบอกว่ารักที่มีประเด็นอยู่ในตอนนี้ค่ะ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณคะ Heart to Heart Conversation Is it safe for you to love นะคะ คุณได้ไพ่ Separation แล้วก็ได้ไพ่ New Love สำหรับไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าเพื่อนๆชาวกรกฎถ้าคุณมีเรื่องที่อึดอัดใจกับความรักครั้งเก่าของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการพูดก็ให้คุณพูดไปเลยคุณจะได้แบบเหมือนกับว่า ปลดปล่อยความอึดอัด ระบายความอึดอัดของคุณไปนะคะ กับคนเก่าของคุณนั่นแหละ กับคน ถ้าคุณยังมีเรื่องที่อึดอัดใจนะ แต่ถ้าคุณปล่อยวางได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่เจ็บแค้นแล้ว คุณหายโกรธแล้ว คุณปล่อยวางได้แล้ว คุณดำเนินชีวิตของคุณต่อไปได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณมีเรื่องราวที่อึดอัดที่อยู่ในใจ คุณรู้ว่าบางทีมันจบไปแล้ว แต่คุณไม่เข้าใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่เขาทำกับคุณนั้นคืออะไร คุณคุยกับเขาเลยค่ะ เขาอาจจะตอบคุณหรือไม่ตอบคุณก็แล้วแต่ แต่ขอให้คุณระบายสิ่งที่คุณอยู่ในใจนั้นออกไปให้หมด คุณจะได้รู้สึกสบายใจ เขาควรได้รับรู้สิ่งที่คุณเจ็บปวด นะคะ คุณพูดได้นะ คุณพูดได้ ถ้าคุณอยากจะพูด พูดกับเขาตรงไปตรงมาเลย เพราะว่าหลังจากที่คุณระบาย ทุกอย่างออกไปแล้วเนี่ย เวลาเราโล่ง เรารู้สึกสบายใจเนี่ย เราก็ พลังงานดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณกำลังที่จะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ แล้วรักครั้งใหม่นี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรักที่ปลอดภัย เป็นรักที่จะ ทำให้คุณได้รู้สึกว่ามันพัฒนาความสัมพันธ์และมันเป็นความรักที่ดีกว่าเดิมนะคะ energy ทั้งหมด พลังงานของคุณทั้งหมดเนี้ย คุณจะรู้สึกกับรักครั้งใหม่ของคุณว่า มันเป็นรักที่ยอดเยี่ยม คุณจะรู้สึกเหมือนมันไม่เหมือนเดิมนะ มันดีกว่าเดิม มันดีกว่าเดิมมากมายเลยนะคะ มันดีกว่าเดิมมากมายจริงๆ มันเป็นรักที่ดีที่สุด ที่คุณจะได้เจอ รักที่คุณจะรู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องเจอกับความทุกข์ใจ ความเจ็บปวดอีกนะ คนที่คุณจะได้เจอเนี่ย อาจจะเป็นคู่ ในอดีตชาติของคุณก็ได้ ที่เคยแยกออกจากกัน แล้วเมื่อถึงเวลานะคะ ที่คู่ของคุณเนี่ยจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ คือคนเราเนี่ยต้องบอกว่า คนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตเรา เพราะว่าถึงเวลาแล้วที่คนที่ใช่คนที่ศีลเสมอกัน คนที่เคยเป็นคู่กันมา คุณกำลังจะได้เจอคู่ของคุณในอดีตชาติกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่อย่างนั้นเรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าถ้าใครวางใจได้ ถ้าใครทำใจได้ ก็ดี แต่ถ้าใครทำใจไม่ได้ ใครที่อยากจะอึดอัด อยากจะระบายทุกสิ่งทุกอย่างก็คุยกันนะ คุยกันให้จบไปเลยค่ะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้เจอกับ New Love ของคุณนะคะ New Love ของคุณ รักครั้งใหม่ของคุณค่ะ เป็นคนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณนั้นโรแมนติก แล้วก็มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เขาจะเป็นรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณจริงๆนะคะ ไปดูกันค่ะ Energy รักครั้งใหม่ของคุณที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง คุณได้ไพ่7ดาบ ได้ไพ่10ถ้วย 7ไม้เท้า 9เหรียญ The High Priestess แล้วก็ Page of Cups ทำไมไพ่ใบนี้ถึงขึ้นมาบอกว่าให้คุณอะเปิดใจคุยกันให้จบไปเลยให้เคลียร์ไปเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า ถ้าคุณไม่เปิดใจให้เคลียร์ไปเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะกลายเป็นรักสามเศร้า มันจะกลายเป็นคนที่ซ้อนอยู่ในใจ ที่ คล้ายๆกับว่ามีคนหนึ่งที่อยู่ในใจที่เรารู้สึกว่า จะเอายังไงดีเนี่ย กับรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ย บางทีมันเคลียร์ไม่ชัดเจน คุณจะไม่เต็มที่กับรักครั้งใหม่ เพราะว่าเจ็ดดาบเนี่ยขึ้นอยู่ที่คุณนะ มันหมายความว่า ถ้าคุณไม่ heart to heart conversation กับคนเก่าให้จบอะ คุณอาจจะซ่อนอะไรบางอย่างความสงสัยความรู้สึกว่าจริงๆมันจบหรือยังเขาจะกลับมาไหม สุดท้ายแล้วมันคืออะไร มันจะสงสัยอยู่อย่างนี้แล้วคุณจะเปิดใจให้กับคนใหม่ของคุณเนี่ยได้ไม่เต็มที่ 100% คุณยังคงเก็บซ่อนอยู่ แต่ถ้าคุณตรงนี้จบ ตรงนี้มันก็จะจบเหมือนกัน ก็จะเหมือนกับว่ามันไม่มีสิ่งใดที่จะต้องค้างคาใจ คุณต้องเคลียร์พลังงานของคุณ energy ของคุณให้ว่างเปล่า 100% เพราะว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย New Love ของคุณเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คบหากันแบบยาวๆเลย ไปจนถึงการแต่งงานการมั่นหมาย เขาจะห่วงใยคุณ เขาจะรักคุณ เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆว่าเขาต้องการนะคะ เป็นคู่ชีวิต ต้องการแต่งงาน ต้องการคบกันแบบมีเป้าหมายนะ แล้วคนคนนี้นะคะ เป็นความรักที่ ถ้าเขาได้รักคุณแล้ว ตัดสินใจที่จะรักคุณแล้ว เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุดินได้นะคะ ถ้าเขาได้รักคุณแล้วเนี่ย เขาจะมีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นโลกของเขา และไม่ว่าใครจะเข้ามา คนอื่นๆที่จะเข้ามาเนี่ย เขาปฏิเสธหมด เขาจะแสดงความชัดเจนให้คุณได้รู้ว่าเขามีคุณเพียงคนเดียวนะ มันคุ้มค่านะ มันคุ้มค่าที่คุณจะต้องเลือก หรือว่าคุ้มค่าที่คุณจะต้องตัดใจ แล้วก็ชัดเจนให้กับตัวเอง 9เหรียญคนนี้เป็นคนโสด เป็นคนโสด เป็นคนที่อิสระ การเงินการทองดี เขาจะไม่เข้ามารบกวนในเรื่องการเงินการทองของคุณนะคะ เป็นคนที่ดูพร้อมทุกอย่าง อาจจะช่วยเหลือคุณได้ด้วยนะ 9เหรียญเป็นคนที่ เรียกว่ายังไงเดียคือ 9 เหรียญก็มั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเป็นผู้หญิงก็สามารถเรียกเศรษฐีนีได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็มีความอิสระทางการเงินมากๆ ไม่ได้มีภาระอะไรนะคะ ในชีวิตพร้อมที่จะดูแลคุณ แต่ ไพ่ The High Priestess เนี่ยขึ้นมาเนี่ยออกมาบอกว่า ถ้าคุณไม่ชัดเจนกับเขา เขาก็ยังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ เหมือนกัน เหมือนกัน ถ้าคุณไม่ชัดเจน ถ้าคุณยังคลุมเครือ สถานะความรักของคุณนั้นก็ยังคลุมเครือ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่า คุณนั้นอยากให้ความรักครั้งใหม่นี้ชัดเจนไหม ถ้าชัดเจนคุณก็ต้องชัดเจนกับเขาเหมือนกัน แล้วก็ไพ่ Page of Cups ออกมาบอกว่าคนนี้แหละค่ะ จะเข้ามาทำให้ใจของคุณนั้น เต้นแรงอีกครั้งหนึ่ง เข้ามาทำให้คุณรู้สึกพลังงานความรักที่มันไม่เหมือนเดิม คุณจะรู้สึกสบายอกสบายใจ คุณจะรู้สึกถึงความสุขความสดใส รู้สึกว่าความรักเนี่ยมันต้องรักกันแบบนี้ มันต้องเป็นแบบนี้ เอาใจใส่กัน ดูแลซึ่งกันและกัน เขาจะทำให้คุณตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ คือมีความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นทุกครั้ง เพราะฉะนั้นคุณต้องการความรักครั้งนี้ไหม ถ้าคุณต้องการความรักครั้งนี้ คบกันแบบยาวๆ แล้วก็อยากได้ความชัดเจน คุณต้องชัดเจนก่อนนะคะ เขาถึงจะชัดเจนกับคุณค่ะ ถ้าคุณเคลียร์พลังงานของคุณได้รักครั้งนี้จะเป็นรักที่สดใสสำหรับคุณนะ รักครั้งใหม่ ขอสรุปให้คุณ 5 ใบนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับความรักครั้งใหม่ของคุณบ้างกับชาวกรกฎ ได้ไพ่ The Magician ค่ะ Knight of Pentacles King of Wands Queen of Swords แล้วก็จะเป็น Knight of Cups คือคนนี้ถ้าคุณคือ energy ของเพื่อนๆชาวกรกฎเนี่ย มันเหมือนกับเป็น energy ที่บางทีเนี่ย ปล่อยวางยากนะกับความรักครั้งเก่า รู้สึกเจ็บแค้นดูอารมณ์ของคุณนะ แค้นกับความรักครั้งเก่ามาก ถ้าคุณยังปล่อยวางไม่ได้นะ คุณยังปล่อยวางไม่ได้ คุณยังมี energy นี้อยู่ ความรักครั้งนี้ ความรักครั้งใหม่ของคุณในครั้งนี้ มันก็เหมือนกับ ว่าคนนี้เขาจะพยายามเพื่อคุณอยู่สักพักหนึ่งนะ จนกว่าเขาจะแน่ใจว่าคุณจะชัดเจนกับเขาไหม หรือคุณจะยังไม่ชัดเจน คือเขามีความพยายามที่จะเยียวยาคุณ พยายามที่จะทำให้คุณรู้สึกดี พยายามที่จะมอบสิ่งดีๆ ทิ้งสิ่งดีๆ อะไรบางอย่างให้คุณได้เห็น แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขานั้น มีแต่สิ่งดีๆ เพื่อคุณ เขาแสดงความชัดเจนให้คุณเห็นว่าเขาพยายามทำเพื่อคุณทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงกับคุณด้วย ชีวิตเขาก็มีเพียงแค่งาน แล้วก็การเอาใจใส่การที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ทำให้ความรักของคุณเนี่ย ให้คุณได้เห็นว่ามันพัฒนาขึ้น มันสูงขึ้น มันเลื่อนขั้น มันเลื่อนขั้น เขาเรียกว่าลำดับนะคะ ขึ้นเนี่ยในทุกๆวันที่เขาจะแสดงออกกับคุณ คือชัดเจนมากๆกับการกระทำนะคะ อันนี้ ในเรื่องของการกระทำความพยายาม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ เป็นความพยายามที่จะต้องอยู่กับคุณตลอดไปโดยที่ถ้าคุณไม่เปิดใจไม่ใช่นะ ตราบใดที่คุณไม่เปิดใจ ตราบใดที่คุณยังมีความคลุมเครือเนี่ย มันก็จะไม่มีความชัดเจนเช่นกันนะคะ ถามว่า Queen of Swords เนี่ย มันเป็นพลังงานที่ว่า อาจจะเป็นตัวของคุณก็ได้ที่บางทีเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลา คุณอาจจะขอเวลากับเขานะคะ เช่น มองว่า คุณขอเวลาเขาสัก3เดือนได้ไหม โอเค ใน3เดือนเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะยังดูเหมือนไม่ชัดเจน เพราะว่าความไม่ชัดเจนเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขานะ มันขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าสมมติว่าคุณขอเวลาเขา3เดือน ใน3เดือนเนี่ย เขาคนนี้นะคะ ก็จะสม่ำเสมอกับคุณ จะดูแลคุณ จะ take care คุณ จะแบบเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ทำให้คุณได้ แบบได้รู้สึกถึงความรักที่เสมอต้นเสมอปลาย เขาจะโรแมนติกกับคุณ เขาจะทำให้คุณรู้สึกดี แต่พอครบ3เดือนแล้วเนี่ย คุณต้องชัดเจนกับเขานะ ถ้า3เดือนปุ๊บคุณชัดเจนกับเขาตามสัญญา คุณกับเขาก็จะได้คบกันยาวๆเลยกับความรักครั้งใหม่ของคุณในครั้งนี้ แต่ถ้า3เดือนแล้วเนี่ย เขาพยายามเพื่อคุณขนาดนี้ แล้วเมื่อครบเวลาคุณไม่ชัดเจนกับเขานะคะ ก็มีโอกาสที่เขาคนนี้นะคะ จะเดินผ่านคุณไปเช่นกัน แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้คุณนั้นก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่มีคุณค่าที่สุด ที่คุณจะได้รับความสุขจากเขา ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆชาวกรกฎค่ะ ไปดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกรกฎบ้าง คุณได้ไพ่ Self Discovery นะคะ เป็นโชคชะตาที่ เป็นโชคชะตาเนี้ย โชคชะตาเนี้ย เพื่อคุณจริงๆค่ะ คือเขาคนนี้นะคะ ความรักครั้งนี้รักใหม่เนี่ย จะทำให้คุณได้ค้นพบตัวเอง แล้วก็เป็นการค้นพบตัวเองแบบ ได้อย่างลึก ได้อย่างลึกซึ้ง ได้อย่างแบบเรียกว่า คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร ถามว่าการให้เวลาของคุณกับเขาเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ รู้ความต้องการของคุณ เชื่อว่าคุณจะตัดสินใจนะคะ เลือกคนที่ใช่ เลือกความรักที่ดีให้กับคุณ คุณอาจจะเข้าใจตัวเองว่าในสิ่งที่คุณโกรธแค้น ในสิ่งที่คุณเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่า หรือคนที่ทำร้ายหัวใจคุณนั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคุณเลยก็ได้ มันอาจจะสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ แต่ในขณะที่คุณโกรธแค้น เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย คุณอาจจะมี เขาเรียกว่าได้แง่คิดอะไรบางอย่าง ค้นหา อะไรบางอย่างที่มันลึกกว่านั้นอะ ที่มันลึกกว่าที่คุณเข้าใจอะค่ะ เนาะ <laughs> บางทีก็อธิบายยากเหมือนกันเนาะ บางครั้งคุณแค่อาจจะเข้าใจว่าการที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดนั้น คุณโกรธแค้นเขา แต่สิ่งที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะทำให้คุณได้เข้าใจมากขึ้นก็คือ แล้วการที่คุณเจ็บไปเจ็บแค้นเขาเนี่ยเขารู้ไหม เขารู้ไหมว่าคุณโกรธแค้นเขา แล้วการที่คุณโกรธแค้นเขาใครเจ็บปวดใครไม่มีความสุขนั่นก็คือตัวของคุณเอง ส่วนคนรัก คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเขารู้สึกยังไงหรือเขามีมันมีอิทธิพล หรือมันมีคลื่นพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาได้รับรู้ความโกรธแค้นของคุณไหมไม่เขามีชีวิตที่สุขสบาย หรือว่าเขาอาจจะมีความสุขในชีวิตของเขาอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้มาแบบ มาเป็นอะไรกับ ความ โกรธของคุณเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณโกรธ สมมติว่าคุณโกรธเนี่ยคุณเอามีดไปกรีดเขาโอเค นั่นน่ะคือเขาเจ็บ อันนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกว่าคุณการกระทำนั้นคือเขาเจ็บ แต่อันนี้มันเป็นความรู้สึกของคุณที่คุณโกรธเขาถูกไหม สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้คือมันเป็นจิตวิทยาหรือมันเป็นอะไรบางอย่างที่ ลึกซึ้งกว่านั้นที่ทำให้คุณจะต้องปล่อยวาง แล้วก็มองเห็นความจริง แล้วก็ค้นพบอะไรบางอย่างในชีวิต ค้นพบตัวเอง ค้นพบว่า เรานั้นนะคะ คือไม่ควรรู้สึกแบบนั้น เพราะถ้าเรารู้สึกแบบนั้น มันก็จะทำร้ายเรา คนคนนี้ล่ะค่ะจะทำให้คุณเนี่ยได้เข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น วิธีคิดมุมมอง ที่ ลึกกว่าที่คุณมองเห็นภาพที่คุณเห็นด้วยตารู้สึกด้วยใจในปัจจุบันนี้ค่ะเนาะ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะมีอะไรที่ไพ่อยากบอกคุณอีกคะ เขาคนนี้จะเข้ามา ทำให้คุณเนี่ย ได้เห็นพลังงานอะไรใหม่ๆในชีวิต การดำเนินชีวิตหรือการแรงบันดาลใจให้คุณเนี่ยมีไฟที่จะ สร้างสรรค์ตัวเอง สร้างสรรค์ชีวิตตัวเองเนี่ยให้มันดี เขาจะเข้ามา balance เข้ามาแบบเป็นคู่ชีวิตอ่ะเป็นคู่ชีวิตนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้เห็นคุณค่าในชีวิต บางครั้งเขาอาจจะบอกกับคุณว่าการแก้แค้นอันเนี้ย การแก้แค้นความรัก มันไม่ได้หมายถึงจะต้องโกรธแค้นนะ แต่มันหมายถึงการพัฒนาตัวเอง หมายถึงการทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น วันหนึ่งถ้าคนนั้นอ่ะเขาหันกลับมามองชีวิตของคุณแล้วเขาเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ค่ะ ได้มากกว่านี้ เขาอาจจะเสียดายคุณก็ได้นะคะ พอเกิดการเสียดายขึ้นมาแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยนั่นอาจจะเป็นการแก้แค้นที่ดีก็ได้ เขาคนนี้นะคะจะเข้ามาทำให้คุณได้แบบเรียกจุดประกายไฟให้คุณได้มองเห็นสิ่งใหม่ๆในชีวิต คุณค่าในชีวิต เพราะฉะนั้นเขาอาจจะบอกให้คุณรู้ว่าปลดปล่อยศักยภาพในตัวของคุณนั้นออกไป ความสามารถทั้งหมด นะคะ มาทำให้ตัวเองเนี่ย มันพัฒนาแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ เขาอาจจะเข้ามาเป็นคนที่แบบสอนนะคะ สอน มุมมองใหม่ๆให้กับคุณค่ะ อาจจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเลยก็ได้นะ Love your body เชื่อว่าเขาคนนี้นะคะ จะเข้ามาสอนให้คุณรักตัวเอง คำว่ารักตัวเองเนี่ยบางทีพูดง่าย แต่การปฏิบัติเนี่ยบางคนก็ไม่เข้าใจนะว่าวิธีรักตัวเองทำยังไงนะคะ สอนให้คุณรักตัวเอง สอนให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง แสดงศักยภาพสิ่งที่ดีๆในตัวของคุณเนี่ยออกมาให้หมด อาจจะบอกว่าคุณต้องดูแลตัวเอง คุณต้อง แต่งตัวยังไง คุณต้องรักดูแลตัวเองยังไง คุณต้องทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามีออร่า เราต้องก่อนการที่เราจะรักคนอื่นนะคะ เราก็ต้องมารักตัวเองก่อน คนนี้แหละค่ะจะเข้ามาสอนคุณนะคะ ให้คุณได้เห็นคุณค่าตัวเอง ให้คุณได้ใช้ความรู้ความสามารถพัฒนาตัวเองที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ย ให้มัน เขาเรียกว่าให้มันมีคุณค่าให้มันเปล่งประกาย ให้มันแบบพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ เชื่อว่าตัวของคุณนั้นมีศักยภาพ มีความรู้ มีความสามารถ มีพลังงานหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถที่จะเปล่งประกายได้ เชื่อว่าเขาคนนี้นะคะที่เป็นรักใหม่ของคุณเนี่ยค่ะ จะมองเห็น ความสามารถ มองเห็นสิ่งดีๆในตัวคุณ แล้วก็จะดึงพลังงานนั้นนะคะ ให้คุณนั้นดึงพลังงานนั้นออกมาด้วยตัวของคุณเอง มาจุดประกายให้คุณค่ะ ซึ่งมองว่าเป็นพลังงานที่ส่งเสริม เป็นพลังงานที่เข้ามาแบบทำให้คุณได้มองเห็นอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิต มองเห็นคุณค่าในชีวิต คุณชอบไหม ยังไงก็ทุก จริงๆก็คือเป็นการตัดสินใจของคุณนั่นแหละค่ะ ว่าคุณจะชอบไหมกับพลังงานรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เพื่อนๆชาวกรกฎ โอเคเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ channel ของเราด้วยนะ เพื่อนๆที่ต้องการ support channel ของเรานะคะ ก็สามารถกดได้ที่ปุ่ม Super Thanks หรือว่าปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจใต้คลิปได้ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ